ครับอยู่กับผมพี่กับน้องตอนนี้จะมาวาดปีศาจนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวขอวาดก่อนครับ วาดเสร็จแล้วนะครับ รูปร่างก็จะออกมาอันนี้ผมวาดนะครับ เดี๋ยวดูของพี่วาด
วาดให้มันเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมชอบกินมาก
ใช่ครับพี่ผมชอบกินมาก อร่อย
ดูนี่ครับ
พี่ผลกินนี่ดูเลย ซื้อได้นะครับจากเซเว่น
เฮ้ยใครกินขนมแล้วทิ้ง
ลูกบู
ใครกินขนมแล้วทิ้งมันก็ไม่แปลกไม่ใช่ไหมแม่ กินแล้วก็ทิ้งไง แม่เบอร์อะไรเหรอ
นั่นคือเลื่อยนะเลื่อย
แม่เบอร์อะไรหรือเปล่า แม่เบอร์อะไรหรือเปล่าใครกินขนมแล้วทิ้ง แม่เบอร์อะไรหรือเปล่าใครกินขนมแล้วทิ้ง มันก็ต้องทิ้งไม่ใช่เหรอใครกินขนมแล้วทิ้ง
นี่นะ
แม่เบอร์
แล้วก็ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะ พี่บอกว่า จะให้โชควาด แล้วพี่ก็จะมาวาดตามก็เลยต้องอัดคลิปนะนี่ ก็เลยตื่นเต้นมา ว่าจะพี่จะวาดสวยไหม รูปร่างก็ออกมาเป็นปีศาจ
หันไปหาแม่เลย
อันนี้แม่นะครับแม่
เอ็ดเสื้อฉันเลยแม่
นี่นะคะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
โอ้สวยมากเลยครับ สวยไหมครับดูเปรียบเทียบมีอันนี้เหมือนกันด้วยไอ้ตรงเนี้ยคล้ายๆโครงกระดูกเลย
นี่นะ เหมือนกันไหม ฮะ เดี๋ยวไปอยู่ไกลๆเลย เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม ฮะ เหมือนกันไหม เหมือนกันใช่ไหม บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย